หมูตำสูตรครัวไผ่มันมีสองชั้นนะคุณผู้ชมดูดิ
หมูตำสุดยอดเนี่ย
อืม
โอ้
โอ้ดูไอ้พุ่งอืมกินออกมา
กินได้
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่อีกแล้วนะครับวันนี้ผมได้นี่มา นี่ อะไรเอ่ยนี่คือสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับแล้วก็นี่รังผึ้งนะครับผมตัวอ่อนผึ้งนะครับไปเดี๋ยวเราไปหาพ่อกันนะครับว่าจะทำอะไรกินครับผมพ่อ พ่อ อ๋อนู่นทำอะไรอ่ะ ข้าวโพดเหรออ๋อข้าวโพดเราใหญ่แล้วเหรอ
จับจีแล้วเนอะ
นี่ของเด็ดวันนี้ของเด็ด ดูดู ของเด็ดของเรา
โอ้พึ่งกะ
ดู
เอาหมอขนาดแบบนี้เนี่ย
ไหนไหนดูดูข้าวโพดหน่อยอ๋อกำลังดี
นี่ อืม
ข้าวโพดหวาน
เดี๋ยวไปบ้านเตียงผูก
โอ้ ไฟสุดยอดเลยเผาไหม
เผา
เผาเดี๋ยวเราเผากินเล่นนะ
ลองไฟกัน
นี่ดูของเด็ดแล้วกัน มันตัวแน่นๆเลยนะ แบบตัวอ่อนมันเต็มๆเลยนะแน่นมากเลยนะ นี่
อ๋อ เอออันนี้ครับพึ่งปาร์ตี้นี่นะ
เฮ้ย ผึ้งป่านะ
อืมเตรียมนางมาเตรียมหมดแล้วเนี่ย
อันนี้ราคาไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร่เขาขายสองร้อยห้าสิบเพราะว่าแพงไหมพอดีไหมหรือว่าแพงไป
เนี่ย อืมมริมริยมเปียงแต่เปียงมันหายากนะเนี่ย
ประมาณนี้ มันหายากเนาะ
อืม
โอ้โหตัวอ่อนแน่นๆเลยคุณผู้ชมตัวอ่อนผึ้ง
นั่นน้องอย่างน่ะ
ฮะ
นั่นน่ะ
นี่เขาดู น้ำพริกอะน้ำพริกเราอะ
อ๋อน้ำพริกฮะ
เออ
อ๋อถ้าใส่กระปุกในหม้อเนอะอ๋อหม้อขนาดนี้นี่อืมถ้าใส่กระปุกกับหม้อขนาดละน้ำน้ำน้ำพริกหมูตำ
สินค้าตัวใหม่ อ่าน้ำพริกหมูตำสูตรครัวไผ่แต่ตั้งชื่อว่าหมูตำครัวป่าไผ่
อ่าหมูตำก็
อ่าตั้งชื่อไว้ละนี่ใครสนใจก็อยากลองชิมได้นะ
ได้
เดี๋ยวสักวันเราทำให้ดูไหมเนาะ
อะไรกัน
แต่วันนี้เราเอามาชิมมาเอากินให้ดูก่อน
ทำ ชิมก่อน
อร่อยอร่อยเนี่ยอร่อยเลย
ว่าอร่อยกันเนี่ยนะฮะ
มันมีกลิ่นหอมเครื่องสมุนไพรอ่ะ
อืมเนี่ย
นี่สูตรครัวไผ่เฮ้ยแล้วสูตรจริงๆพ่อมาจากไหน
อ่า จากภาษาเหมือนกันเนี่ย
รัชฉานเลยเหรอ
เออสามกัน
หมูตำสูตรครัวไผ่
หมูตำอืมอ่ะ
จากรัชฉาน
อันนี้ ตอนรักษาอยู่รักษาเขาตำเนี่ยก้นเท่ากินง่าย
อืม
คนหนุ่มก็กินได้
ครับ
คนทำมันมีเขี้ยวเขาก็ต้องตำเนี่ยน้ำพริกหมูตำเนี่ยเออเนี่ย
อ่าครับกินง่ายดีนะ
กินง่ายดี
นี่หลายกระปุกเลยพ่อ
เออ
อันนี้มาให้ดูก่อนสวยไหม
อืมเคยกัน เนี่ย
ดูดิ
ถ้าถ้าใส่กระปุกอีกก็หม้อเนอะ ฮะ
อืม
อ๋อกระปุกงามเนี่ยในในก็หม้อเนอะในในในอร่อยนะ
ไหนก็อร่อย <laughs> ไปมาทำอาหารดีกว่าแล้วผึ้งพ่อจะทำอะไร
พึ่งนี่
ตัวอ่อนตัวอ่อน
พึ่งต้องแอบอะ
แอปเนาะโรยเกลือหน่อย
แอบนะแอบใส่ตรองหนาๆหน่อยเอากลืนโอ้ยน่า
อืมหอม
หอมขนาดเลย
เฮ้ยกินกับข้าวเลยนะ
ใส่ใส่ใส่พอพอพูดไว้ก่อน
ไปเราไปทำแอปแล้วก็เผาด้วยไหม
เออกันเนาะ
เนาะ มามาคุณผู้ชมเดี๋ยวดูเครื่องกันก่อนมีอะไรบ้างนะครับ
โอ้คือไม่เยอะขนาดนี้เลยนะ
อืมอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวรอดูรอดู
คือเยอะขนาดนี้
<laughs> นี่เราใช้ตองแบบสามชั้นเลยนะครับผมให้ทำกี่ห่อพ่อ
นี่ยังห่อเร็วพอละ
ทำห่อเดียวเลยนะครับห่อใหญ่ๆเลยคุณผู้ชมนี่วางนี้เลยโอ้โห
ห่อเร็ว นี่
นี่เราจะแอปเป็นแผ่นใหญ่อย่างนี้เลยคุณผู้ชม มามาดูเครื่องปรุงกันโอ้โหเครื่องปรุงเยอะเลยกระปุกดูดิ
โอ้
ไม่รู้กี่อันเนี่ย
อันนี้มาเกี่ยวเลยอันนี้อันนี้ไม่ใช่หมูตำ
<laughs> อ่า
เกลืออย่างเดียวนะ
เราปรุงรสเกลืออย่างเดียว
เกลืออย่างเดียวพอแล้ว
อันนี้น้ำพริกหมูตำนะครับ
เนี่ยหมูตำ
สนใจสั่งได้นะลองชิมนะครับลองชิม ปรุงรสแค่เกลือครับผมสองด้านเนาะ
สองท่าน
ใส่เกลือทั้งสองด้านนะครับ นี่ กินแบบสะใจแน่นอนวันนี้
โอ้สุดยอดเลย
มันมีสองชั้นนะคุณผู้ชมดูดิ มีชั้นล่างกับชั้นบนครับ กินน้ำลายเนี่ยยังไม่สุกเลย
โอ้หมอเตะๆนี่นะ
จริงๆมีคนกินดิบด้วยนะเขาว่ามันๆหน่อยพ่อเคยกินไหม
มันมันมันแต่มันมันมันมาเต้าเขาแอปนะ
มันไม่หอมมันเนาะมันจะมัน
มันหอมนะ มันมันอย่างเดียว
อันนี้มันจะมีกลิ่นหอมใบตอง
มันมันก็หวานด้วยอ่ะ
มันมันมันหวาน
อืม แอปใส่ตรงหนาๆหน่อย ถ้าตรงหวานมันจะไหม้
อ่า สามชั้นเลยนะครับคุณผู้ชม
อืมอ่ะ
โอ้โหดูแอปดิ แอปใหญ่มาก
อืมเอาเนี้ย
ไหนว่ายกยกโชว์หน่อย
นี่นะครับ
นี่โอ้โหใหญ่มาก
นี่
ไปเดี๋ยวไปแอปเดี๋ยวนี่ไปเผาด้วย
แอปนะครับ วันวันนี้มีของอร่อยนะวันนี้นะ
ของอร่อยของอร่อยวันนี้
ผึ้งก็อร่อยน้ำพริกก็อร่อยเนอะพริกนะโอ้หลายอย่างวันนี้สองอย่างก่อน
นี่
นะครับ
นี่เอางี้เลยนี่นี่มีนี่ข้าวโพดก็อร่อย
อืมข้าวโพด ข้าวโพดก็อร่อยพอเผา
เผาไงพ่อ
พอพอรู้ไหมเนอะ
เผาไงพ่อในไฟอย่างนี้เลยเนาะ
เออไปเงี้ยปล่อยเขาไปนะเราเขาไปนะ
โอ้ยใส่เข้าไป
เออเนี่ย
แอปแอปพึ่งรอไปด้วย น่าจะได้กินข้าวโพดก่อนนะครับ
ใส่ไว้ตรง อะไร
พอพึ่งนี่ใจเย็น มารอกันครับคุณผู้ชมเผาข้าวโพดไปนะครับประมาณสิบนาทีนะค่อยๆเผาไปอย่างเงี้ย สวยยังพ่อ
อืมสุกเลย
สวยเนาะ
สุกเลย
ไป
โอ้หวานขนาดเลย
แกะแกะดูแกะดูเป็นไง อืม
โอ้
โอ้ดูไอ้พวพุ่ง
ไปพวกกี่เต้นนะเนี่ยนะหน่อยเลย
ยังไม่แก่มากครับโอ้ย
โอ้หวานขนาดนั้น หอมนะครับเผาให้หอมนะ
ชิมหน่อยไหมพ่อชิมได้ยัง ร้อน <laughs> ร้อน หวานไหม
อืม หวานขนาดละ
หวานหวานนะ
อืม
ข้าวโพดใหม่คุณผู้ชมมันหวานเยอะเลยดูดูดูไอ้พวกพุ่งอ่ะ
อืมอืม
โอ้ อ่ะไม่ไหวแล้วมานั่งกินข้าวโพดรอก่อน
อืมหวาน
รอนี่ครับ ข้าวโพดรอครับเฮ้ยกลับด้านได้มั้งพ่อเนี่ย
อืมอืม
กลับได้ยัง
ได้ละนี่แหละ
นั่งกลับดูหน่อยไหมอ่ะ ควัน
โอ้
มาจะไว้พ่อเอ้ยกลับด้านหน่อย
อ่าว่าไปจัดตรงมือกัน
เฮ้ยควันคือไฟไม่ลุกอะคุณผู้ชมถ้าไฟไม่ลุกเนี่ยมันจะมีควันหน่อย ได้ไหมได้ไหม
นี่
ว้าวเนี่ยโชว์คุณผู้ชมหน่อยพ่อเฮ้ย
เท่า นี่นะครับ
เฮ้ยหอมหอมตองกินแอปอ่ะเนาะ
แอป
เอาเลยกดไว้หน่อยไหม
นี่ อะไรละ
อืมเอา
เรากด
หวานไหม
วางอ่ะข้าวโพดนะ
ดูร้อนๆเลยคุณผู้ชมข้าวโพด
สดๆนะทำอะไรคืนสองคืนมามาเผาเนี่ยจางละ
อืม อืมถ้าเอาไว้ข้ามคืนอ่ะ
อืม
มันจะไม่มันจะไม่หวาน
เขาตอนอะไรมาตัวมันตัวก่อนหนึ่งเลย
อืมหวานมากคุณผู้ชม มีกลิ่นนะกลิ่นข้าวโพดหอมๆ
อืม
อืม
ชื่อหมูตำนะครับ
<laughs>
น้ำพริกหมูตำนั่นนะบางคนจิ้นมันเนี่ยมาเหมือนกันนะ บางคนต้มเอา
อืม
อันนี้อันนี้ปอย่างเอาเนี่ย
อันนี้เราใช้สูตรย่างหมูครับ
สูตรย่าง
ก่อนที่เอามาตำอ่ะมันจะมีสูตรแบบเอาไปต้มก็ได้เอาไปย่างก็ได้
ย่างก็ได้ย่างไฟอ่อนๆย่าง
อันนี้พ่อย่างเอา มันหอม
เครื่องมันอ่ะ มันก็หลายอย่างก่อนเนอะตะไคร้พริก ขิง
มีขมิ้นด้วย
เออนี่ใส่ขมิ้นเลย
อืมมันหอมสมุนไพรอ่ะ
เนี่ย อืมเนี่ย ใครแอบชี้ใครจิ้มนะสั่งมาอะไรเลยที่ไปอย่าอย่าไปสั่งนักนะครับเอากระปุกเดียวพอละ
อืมสั่งไปชิม
อืมสั่งมาชิมก่อน
อย่าเยอะ
ถ้ามันถ้ามันติดใจไปว่ากันใหม่หนึ่งกระปุกเนี่ย
อืม ครับ
มันมันก็เยอะเหมือนกันนะแต่น้อยๆนะเนี่ย
หนึ่งขีด
อืม มันคิดเพราะว่าได้บอกอร่อยอยู่นะ
อร่อยมันอร่อยเลยหอม
อร่อย หอมมันมีกลิ่นอะไรอย่าง
มันหอมจริงหอมตะไคร้อ่ะ คุณผู้ชมลองฟังเสียงดู
อืม
ตอบแตบตอบแตบน่าจะแห้งแล้วอ่ะ
เอาละ แห้งแล้วนะแห้งแล้วเนี่ย
เนาะได้แล้วครับ
ได้แล้วกะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงกว่านะครับ อันนี้ได้แล้วครับเดี๋ยวเราไปแกะดูกันไปเพาะ ไปไปไป มาครับแกะดูแกะดูอุ้ยมันมีกลิ่นน้ำผึ้งด้วยนะ
อืมกลิ่นหอมขนาดเลย
มันมีกลิ่นกลิ่นหอมหวานอ่ะอุ้ย
ฮะ
โอ้ดูร้อนมาก อืมกลิ่นออกมานี่ว้าว
กินในชุดยอดปอดเข้า
โอ้ย
อ่ะพอละ
คุณผู้ชมดูดิ อื
สุดยอด
ม
อ่ะนี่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 เอากลางไงกลางไงทั่ว
อืม โอ้เป็นตัวเลยอ่ะ
สองสั้นสองสั้นสองสั้น
ต้องกินตอนร้อนๆนะพ่อเนาะ
ฮะนั่นว่าไงกะ
ชิมเลยพ่อ
กินกินในชุดยอดเนี่ย
ต้องต้องเป่าหน่อยนะพ่อนะ
อืมหอนหอน
ไม่ได้ร้อนโอ้โหเนี่ยมันเป็นตัวเป็นตัวแบบตัวอ่อนมันเต็มหมดเลยนะคุณผู้ชมนะ
อืม มันเตียงดีขนาดเนี่ย
เต็มมาก คุ้มอยู่สองร้อยห้าสิบอ่ะ
ครับครับ
ตัวมันเต็มดีมาก
นี่นะครับลองจิ้มครับผม
อืมอืม
เอาละครับ
อืมมันมันนะ แตกในปากนะ
อีกะมอกันนะ อีกะมอกันนะ อีกะอีกะมอกันนะ สุดยอดครับสุดยอด
เฮ้ยแล้วซุบซิบทำไมแต่พูดดังหน่อย <laughs> กำลังอ่อนกำลังดีเลยคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเกิดหัวมันดำเขาบอกแก่แล้วแต่เนี่ยหัวไม่ดำแบบ
อืม โอเคละ อืมอืมนี่นี่สองจังแล้วเนอะ
โอ้โหนี่ขอดูนะโอ้ย
อ๋อนะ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 
อืม
อะไรนะนะนะ
เอาอีกสักคำไหม
ฮะ
มาเน้นๆเลย นี่สะใจ
อืม
อืมเป่าเลยนะนะ อืม
อีกแล้วมอนะ อีกแล้วมอนะ สุดยอดนะครับ
รอบสองเลยมามาคุณผู้ชมกินข้าวกันครับ
อืม อืม
ไม่ไหวละมามามา
อะไรขนาดนั้น
นี่น้ำพริกครับคุณผู้ชม
นี่
หน้าตามจะเป็นอย่างนี้นะ
หัวเขา อืมนะ
เนี่ยมันมีหมูข้างในด้วยครับโขลกใส่สมุนไพรหมูตำครัวป่าไผ่นะครับผู้สนับสนุน <laughs> สินค้าใหม่ของเราลองสั่งไปชิมได้อย่าเพิ่งเอาเยอะเนาะลองชิมดูก่อนอันนี้ต้องรีบกินนะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันเย็นแล้วมันมีไข่อะโอ้โหคุณผู้ชมดูดิ
อืม อืมเออ
แน่นๆเลยอ่ะเนื้อแน่นๆเลยอ่ะ อือหือ
อืม
อืมไก่ข้าวเกลือเนี่ย
อืมการใส่เกลือเดียว
อืม อืมน้ำพริกเหรอครับ
อืม วันนี้อร่อยอร่อยทั้งสองเนอะอันนี้ก็เข้าทาขนาดละ
น้ำพริกอาจจะมีกลิ่นขิง
นั่นน่ะ
ตะไคร้เผ็ดหน่อยๆหอมหอมสมุนไพรอ่ะ
อืม มันทำเที่ยวอย่างที่เนอะ
อืม
มันทำหลายอย่างนะ
แนะนำเลยครับลองชิมดูสั่งไปกระปุกนี่ก่อน
นี่นะ อืมนั่นกะ
กระปุกนี้หนึ่งขีดนะครับราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งกระปุก หนึ่งขีด
อืม
อืม
เหมาะครับเหมาะ
อืมกับข้าวสวยเนี่ย
อืมก็พอเลยข้าวเหนียวก็ได้ข้าวปั่นก็ได้มันยังอ่ะ
ข้าวเหนียวก็ได้ อืม
กูยังนะ อืม
อร่อยนี่อร่อยจริง
ขิงอ่ะกินขิงอ่ะความค่าเนอะ
หอม อืมรสชาติแบบมีกลิ่นขิงตะไคร้มันเข้ากันอ่ะ อืม อันนี้ก็สุดยอด มันจำดู มันจวงนี่แหละ อือหือ หวานมันมาก มันมันอ่ะ
มัน เพิ่งเขาแอปอีนะมันกลิ่นหอมเลย
ครับ อันนี้คุ้มไม่มีตัวแก่เลย
นี่นะครับ
ขอบมันแก่แต่ตรงกลางเนี่ยมันเต็มทุกช่องอ่ะ
อืมอืม
อืม อืม น้ำพริกมันจะมีรสชาติเผ็ดหน่อย พอใส่พริกหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยอืม
รสชาติจะคนละอย่างกับน้ำพริกกากหมูเลย
มันคนละอย่างกัน
คนละอย่างเลยแหละ
อืมมันจะเหมือนกันนะ
อืม
อันนี้มันมีกลิ่นขิงกลิ่นตะไคร้
ใช่
ลองจิ้มเถอะครับ
อยากให้ชิมอันนี้อร่อยจริง
อืม เดี๋ยวเขาจิ้ม
แต่ก็แนะนำว่าอย่าสั่งเยอะกระปุกเดียวกัน
สั่งอืมปรุงเดียว
หมดก็สั่งอีก
นั่น
เพราะว่าอร่อยเราอาจจะไม่อร่อยคนอื่นก็ได้เนาะเอาลองมาชิมก่อนแต่แต่ผมนี่ผมว่าอร่อยมากสูตรนี้
อืมเนี่ยไง คนเรา เวลาเขาเกี่ยงเขาอย่างเขาเฮ็ดนะมันมันฉุนมันมาเหมือนกัน
อืม
สั่งไปกำหน่อยกำหน่อยถ้ามันอร่อยก็สั่งไปแฮมนะครับ กับข้าวเหนียวก็เหมาะขนาดนั้น
ถ้าเป็นข้าวเหนียวนะจ้ำอย่างเงี้ย
อืมจำเหรอ กับก๋วยเตี๋ยวก็เหมาะเนอะ
อันนี้น่าจะใส่ข้าวผมว่านะ
นะ
น่ากินกับข้าวข้าวกว่าถ้าก๋วยเตี๋ยวต้องกากหมูนะ
แม่นครับแม่นนะ
สนใจก็ทักเข้ามาสั่งได้นะครับ แต่ว่าใครอยากทำเองก็เดี๋ยวมีเวลามาทำให้ดูเลย
อืมเนี่ย
ไม่ได้กักสูตรเลยนะครับ
ทำง่ายๆนะที่ว่าใช้เวลาหน่อย
อืม ใช้เวลาหน่อย
ใช้เวลาตอนเขาอย่างที่
ย่างจีนแล้วก็มาคั่วมีหลายขั้นตอนอยู่
อืมมาโคเนี่ย สำคัญที่สุดความตอนโคนะ
อืม
มันไหม้ก็มันมันโขมละ
ใช่ ถ้าเกิดไม่สุกก็ไม่หอม
อืมบอก บอกมือมือ
อืม
บอกจับอ่ะ มันได้กินความอร่อยทั้งนั้นอ่ะ
ใช้มือ โอ้ยโดนแดด นี่อืม อืม
อืม
อืมชิ้นใหญ่เลยอ่ะ
<laughs> ชอบมีชอบมีอ่ะ
อะไรบ้างเต็มปากเต็มคำดี
อืม
สะใจมาก
รสชาติดี
อืมคือกินแล้วกินเยอะไปเลยนานๆกินแต่แล้วกินเยอะไปเลยอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอืม
สะใจอ่ะ เนาะ เดี๋ยวตัวมันเลยเต็มทุกช่องอ่ะ อืม
อืม
กินคำใหญ่เนาะ
อืม อืม
อืมอร่อยจริงอ่ะอืมมันมีรสชาติครับ
อร่อยครับ
เราปรุงรสแล้วไงอันนี้ปรุงรสก็จะเป็นเกลือชูรสนะครับ
เกลือชูรสอย่างนี้
ถ้าใครไม่กินชูรสนี่ก็ <laughs> มันมีชูรสด้วยบอกไว้ก่อนนะ
อืม ชูรสกับเกลือ
อืม
ขิงข่าเอาข่ามใส่
มันไม่มีค่ะ
ไม่มีข่าขิงตะไคร้หอมขาว
อืม มีผงขมิ้นคอไผ่ด้วยนะ
อืมอืมใส่ขมิ้นหน่อย
อิ่มเหมือนกันนะ
อิ่มกะ
เมื่อกี้นี่แบบว่าอยากให้คนเอาห่อ <laughs> ตอนนี้เริ่มอิ่มแล้วครับ
นี่นะครับเนี่ยแอปพึ่งแล้วก็น้ำพริกหมูตำเนี่ยเข้ากันนะ
นี่มันเหลืออยู่เนี่ยพ่อเอาไว้ก็เอาไว้อุ่นตอนเย็นอ่ะ
อืมก็
อุ่นนิดหน่อย ถ้าไม่อุ่นจะเป็นไข่นะอืมไข่มา
อืมให้กินก็อุ่นเอา
ครับ
อุ่นคำเดียวแอปพึ่งเนี่ยนะเท้าใส่ไผ่ไผ่ลูกหน่อยอะไรเนอะ
ไม่อ่ะ
มันใหม่นะ
อืม
ที่ใหม่ขนาดอ่ะ
โอ้ยสะใจ
อืมเหมาะ
อืมพริกหน่อย เอาข้าวอีกไหม
มาละ
อ๋อของอิ่มละ
โอ้โหเหมาะ แต่เขาย่างจีนนะย่างมาตำเพราะมันหอมเนอะ
ครับ
เขาย่างจีนนะเขาก็มาตำอะไรก็หอมแล้วนะเดี๋ยวปรุงเครื่องเลยนะ
อืม
หามาใส่อืมใส่จักไคร้ใส่ขิงปอดท่อมาตอนคั่ว
หอมมากจนข้อหอมมาก
ตอนคั่วแล้วก็อยากเข้าขนาดเนอะนี่
อืมงั้นคำใหญ่มา
อืมนี่
อืมนี่ปิดท้ายปิดท้ายมา อือหือ สะใจ สะใจมากเฮ้ย
เหมือนไหม
พักครับ <laughs> ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะผม น้ำพริกหมูตำสุดครัวไผ่นะครับลองสั่งไปชิมกันได้นะผมกระปุกละหนึ่งร้อยบาทนะครับเดี๋ยว
นี่นะครับเป็นนะครับ
add ไลน์ผม add รายละเอียดอะไรไว้ให้นะครับผมก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนที่ติดตามนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับแอปพึ่งแล้วก็น้ำพริกหมูตำนะครับผม นี่ครับ